กดปุ่มลบและปุ่มเซตพร้อมกันค้างไว้ 3 วินาที สัญญาณล้อหน้าซ้ายจะกระพริบ กดปุ่มลบเพื่อเลือกล้อที่ต้องการสลับสังเกตจากการแจ้งเตือนบนจอ สัญญาณการแจ้งเตือนจะถูกย้ายมาล้อที่ต้องการ เมื่อเลือกตำแหน่งล้อที่ต้องการได้แล้ว ให้กดปุ่มเซตค้างไว้ 3 วินาที จอแสดงผลจะแจ้งเตือนล้อที่จะสลับตำแหน่งกัน และกดปุ่มเซตเพื่อทำการยืนยัน สังเกตได้จากลม 32 ปอนด์ถูกย้ายมาที่ล้อหลังขวาเป็นที่เรียบร้อย กรณีที่ต้องการสลับไปตำแหน่งอื่น ให้กดซ้ำแบบเดิม โดยกดปุ่มลบและปุ่มเซตพร้อมกันค้างไว้ 3 วินาที ทุกครั้งที่กดจะเริ่มต้นด้วยล้อหน้าซ้ายเสมอ ให้กดปุ่มลบทำการเลือกล้อที่ต้องการ เลือกล้อหลังขวา และกดปุ่มเซตเพื่อยืนยัน จะเริ่มต้นการสลับล้อใหม่ โดยมีล้อหลังขวา เป็นล้อที่ถูกเลือกที่จะสลับ และกดปุ่มลบ เพื่อเลือกตำแหน่งที่ต้องการสลับอีกครั้ง ต้องการนำล้อหลังขวา กลับไปยังตำแหน่งล้อหน้าซ้ายอีกครั้ง และกดปุ่มเซตเพื่อทำการยืนยัน และลม 32 ปอนด์ถูกย้ายกลับมาที่ล้อหน้าซ้ายเป็นที่เรียบร้อย